สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรถ ยามาฮ่าเเมทนะครับเมท100คันนี้เลยนะครับคันนี้คือว่าสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ถ้าทิ้งไว้ประมาณสัก5-6 วันนี่สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับล้างคาบูแล้วนะครับ แล้วก็ขัดหัวเทียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มันก็สตาร์ทได้อยู่นะครับ แต่ว่าทิ้งไว้สัก4-5 วันเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับสตาร์ทช่วงแรกเนี่ยยากมากเลยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดได้ทำการเปลี่ยนคอล์ยสตาร์ทเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คือว่าไฟอ่ะมันมีอยู่เหมือนกันนะครับ ไฟหัวเทียนมีอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันสตาร์ทยากนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ เรื่องของล้างคาบูแล้วนะครับ เช็ค อย่างอื่นก็เช็คหมดแล้วนะครับ เรื่องหัวเทียนนะครับ ก็ล่าสุดนี้ได้ทำการเปลี่ยนคอล์ยสตาร์ทใหม่ซะเลยนะครับ คอล์ยสตาร์ทตัวนี้นะครับ พอเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บนะครับ สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ทิ้งไว้สัก 4-5 วันก็สามารถสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับคันนี้ นะครับ ก็สาเหตุมาจากตัวนี้เลยนะครับ คอล์ยสตาร์ทตัวนี้นะครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ ตัวนี้เสื่อมสภาพ ก็ได้เปลี่ยนของใหม่นะครับ ของใหม่เนี่ยมันจะเป็นของยามาฮ่านะครับ ของยามาฮ่าแท้เลยครับยามาฮ่าที่แท้ติดรถมาเลยนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้สรุป งานของคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทนะครับให้ดูกัน เดี๋ยวนี้ก็คือว่าล่าสุดเนี่ยผมทิ้งไว้อยู่ประมาณ 5 วันนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ช่วงหลังมานี่สตาร์ทง่ายเลยนะครับ ก็เลยมาแบ่งปันให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรถยามาฮ่าเเมทนะครับยามาฮ่าเเมทที่มีปัญหาสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับคอล์ยสตาร์ทดูนะครับ เปลี่ยนคอล์ยสตาร์ทดู นะครับ เอาแบบของแท้นะครับ ของแท้ใช้ของแท้นะครับ สตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ